มาถึง คิวของจูบสถานโลก
ต้องให้พี่เปิ้ลเป็นคนบอกกติกาแล้ว
เอาละฮะกติกาของเรานะครับสื่อมวลชนทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
สื่อมวลชนทั้งหลายเตรียมจับตาดูดีๆนะครับกติกาของเราตอนนี้นะครับใคร ต่อจากนี้ไปจะเป็นการจูบที่คนทั้งประเทศจะต้องพูดถึง
โอ้โห
ใคร
ค่ะ
มีพัดจูจูเน่อยู่ยกมือขึ้นครับ
อ๋อยกเลย
ยกมือขึ้นครับ
ใจเย็นนะเรา
ยกมือฮะ
เยอะเลยค่ะเยอะเลยค่ะพี่เปิ้ล
ยกมือ
ค่ะ
โอเค
ทั้งหมดนะฮะคนที่มีพัดอยู่
ค่ะ
จะมีโอกาสขึ้นมาบนเวทีนี้
อ่า
คนที่มีพัดอยู่นะฮะยืนขึ้นยืนขึ้น
ค่ะ
ยืนขึ้นเลย
อ่ะยืนขึ้นเลยค่ะ
ยืนขึ้นยืนเสร็จนะฮะจับคู่ด้วย คนมีพัดอยู่หาคู่หนึ่งคู่
เอาคู่ตัวเองเลย
อ่าเอาคู่ตัวเองนะฮะ
ข้างๆกันก็ได้
จับคู่ ได้คู่ยัง
ได้แล้ว
จับคู่นะคะจับคู่นะคะจับคู่นะคะ
โอเค
จับคู่ให้ดีนะจับคู่ให้ดีนะทั้งหมดมีอยู่หนึ่งร้อยไปหนึ่งร้อยพัด
ห้าสิบคู่
นั่นหมายความว่าณตอนนี้เรามีคู่อยู่หนึ่งร้อยคู่
อ๋อ
สองร้อยคนกติกานะครับ
ค่ะ
ใครจะได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ต้อง จูบแล้วประทับใจพี่เปิ้ลมากที่สุด
จูบกับคู่ของตัวเองนะคะ
จูบกับคู่ของตัวเองแล้วถึงจะได้มาบนเวทีนี้
ต้องให้จูบให้สถานโลกกันเลยนะ
เตรียมนะ เตรียมนะ
อ่ะจูบจูบแล้วเหรอจูบแล้วเหรอ
เตรียมนะ เดี๋ยวนะ คืออย่างนี้ฮะคนที่มีพัดอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทุกคนได้พัดมาจากการซื้อจูจูเน่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทาลิปสติกจูจูเน่เป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ปากตัวเองแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจูบของตัวเองนะครับจะเป็นจูบที่สถานโลกที่สุดโอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
ทุกคนโอเคไหม ทุกคนโอเคนะชูพัดขึ้นอีกทีครับหนึ่งร้อยคู่ชูพัดขึ้นอีกทีครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว
โอเค
จูบในเวลาที่พี่เปิ้ลกำหนดนะครับบอกให้พอนะครับใครจูบประทับใจที่สุดนะครับ
ค่ะ
คนนั้นจะได้นะครับ
ประทับใจที่สุด
หนึ่ง สองกล้องครับกล้องเตรียมจับนะฮะ
ผมช่วยดูแล้วกัน
โอเค
ผมช่วยดู ผมช่วยดู
แต่เดี๋ยวเดี๋ยววิธีจูบคือเอาพัดไปแปะไว้ที่หน้าเพื่อนแล้วจูบ แล้วจูบผ่านพัดอีกทีนึง นะฮะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะเปิดประเจิดประเจ้อเกินไปนะ
อ่า
อ่าเอาพัดแปะไว้ตรงใบหน้าส่วนไหนก็ได้ที่เราคิดว่าจะจูบเพื่อน
จุดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะจุดไหนก็ได้แขนขาได้หมดเลยนะคะ
นะฮะยกเว้นตูดนะฮะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับกล้องเตรียมจับนะครับ
ค่ะ
จูบสถานโลกหนึ่งร้อยคู่สองร้อยคนจะจูบพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
จู
จูบครับ คาไว้ฮะคาไว้แต่คู่นั้นน่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ข้อศอกข้อศอก
คู่นี้ด้วยคู่นี้ด้วยน่ารักคู่นี้
คู่นั้นคู่นั้น เอ
เอ้
อจูบครับ
ยคู่นี้น่ารักหอมแก้มจุ๊บแก้ม
จูบครับ น่ารักมากโอ้โห
อันนี้มีหัวใจด้วยอันนี้มีหัวใจด้วย
โอ้โหมีหัวใจด้วยจูบนะฮะจูบนะครับ
อ่า จูบไปก่อนจูบก่อนนะ
โอ้ยน่ารักมาก
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
กล้องจับอยู่นะฮะกล้องจับอยู่ โอ้โหมีอกกอดมีกอดด้วยฮะอย่าใส่อารมณ์ครับอย่าใส่อารมณ์
มีเอียงคอด้วยอ่ะ
ห้ามใส่อารมณ์ครับเอาพร้อมหมดเวลา
โอเค ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
และนี่คือการจูบมากที่สุดครับหนึ่งร้อยคู่เอาละครับเมื่อกี้นี้
ค่ะ
กติกาคนที่จะได้มาบนเวทีนี้นะครับ
ค่ะ
ใบพัดใครมีสติกเกอร์จูจูเน่อยู่ สติกเกอร์
รูป
ไม่ใช่เป็นรูปปาก
สีแดง
สีแดง มีไหมฮะ
มีไหมคะ
มันจะมีอยู่แค่สองคู่เท่านั้นแหละ
มีไหมครับ
อ่าใช่เปล่าอ่าให้กรรมการตรวจแล้วขึ้นมาเลยครับ
มีมีอ้าวมี
กรรมการตรวจแล้วใครอีกใครอีก
มีอยู่ด้านหลัง
ปากสีแดงใช่เปล่า
อยู่ด้านหลัง
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มาเล ย สรุปที่ให้จูบเมื่อสักครู่นี้ก็คือได้จูบแสดงความรักกันไปนั่นเองนะคะ
อ่ะขึ้นมาเลย
เขาถามไงว่าเมื่อกี้ให้จูบทำไม ให้จูบแสดงความรักกันไงคะ
สนิทกันขึ้นไหมล่ะ
โอเค
สนิทกันขึ้นไหม
รักกันขึ้นนะ โอเคนะ
มันก็อย่างเงี้ยแหละครับจูบกันทีนึงก็จะสนิทกันมากขึ้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
ทำไมอ่ะ
จูบกันทีนึงสนิทกันมากขึ้น แต่ถ้าจูบกันหลายทีล่ะคะ
เดี๋ยว
ไปไม่เป็นครับ
จูบกันทีหนึ่งสนิทกันมากขึ้น
ครับ
ถามนิดนึงสิงสิงโตกับคริสนี่สนิทกันไหมฮะ
ฮะ
ก็ สนิทกันครับ
สนิทกันมา กี่ครั้งแล้วครับ
ฮะ
กี่ปี
กี่ปี
กี่ปีพี่เบิร์ดกี่ปี กี่ปี
นานนานนานเท่าไหร่แล้ว
โทษโทษ
ของผมนี่หกเออ เจ็ดเจ็ดเจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ด
เจ็ด โอ้
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยนะฮะ
แฟนคลับบอกแล้วว่าเจ็ด
พี่เจ็ดผมหกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผู้โชคดีของเราอยู่ทางด้านนี้เอาเชิญเลยค่ะ
เอามา เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งรางวัลของเรานั่นก็คือจะได้รับลายเซ็นนะคะจากคริสและสิงโตบนพัดของตัวเองเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยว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 ถามนิดนึงถามนิดนึงก่อนอ่าอันนี้ชื่ออะไรครับ
ไอค่ะ ไอ
จากไหนครับเดี๋ยวให้ถามอีกดีกว่า
อ่ะไอซ์มาจากไหนครับผม อ๋อไม่ได้มาจากใจผมอะครับ ไม่ได้ไลฟ์ขอโทษ
ไอซ์
ชื่ออะไรครับ
ไอซ์กับอะไรคะ ต้นน้ำ ต้นน้ำ
ต้นน้ำโอเค
ไอซ์กับต้นน้ำ
ไม่ถามดีกว่ามาจากไหนเนาะ ไม่เล่นละเอาพี่สิงห์
เออ โอเคฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะ
เริ่มจากเริ่มอ๋อ uh, what what is your name? อ๋อ Miss Haruka. Uh,
อ๋อต่างชาติ
what is your name?
เป็น
Q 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 and Haruka. อ่า
อ๋อ เป็นต่างชาติแต่เข้าใจกติกาของเราทั้งหมด น่ารักมากเลยอ่ะ
From China.
Where are you from?
อ๋อเป็นชาวจีนนะฮะเป็นแฟนคลับที่มาจากประเทศจีนเลยโอ้
China. โอ้โห
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนแฟนคลับของเรานะฮะ มาจากประเทศจีนเลยนะฮะอ่ะซึ่งเอ่อคริสเนี่ยเกิดและโตที่ประเทศจีน
ประประวัติประวัติผิดหรือเปล่า
คริส
ครับ
คุยคุยคุย
你好吗？大家好，我ชื่อคริสนะ เจ๊กหนอซาสี่หมู โอเค very good good job
Very good โอเค
ส่งทำไม <laughs> Love you
我叫圈圈。
นี่
โอเค please please say something.
นี่ นี่นี่เชียงวอมา
我很想你，I love you。
คิดถึงผ มมาก
I love you. โอเค
No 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 no，我爱你，我爱你。
น่ารัก
โอเค
ครับ
Please say so- โอเค ตอนนี้กำลังทำการตกลงกันอยู่
อ่ะ อ่ะเราก็จะมอบรางวัลให้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือ
ก็อ่ะเซ็นลายเซ็นให้ปากกาหน่อย
มาแล้วปากกา
เซ็นลายเซ็น เซ็นลายเซ็น
เมียนเดียว
อ่ะ
แบ่งกันยังไงเดียว
เซ็นลายเซ็นค่ะ นั่นแหละอันนึงนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวไปตบกันเอาเองข้างหน้า อ่ะเซ็นก่อนเซ็นก่อน
เซ็นก่อนเซ็นก่อน
อ่ะเซ็นเซ็น
โอเค แล้วก็เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกับพี่คริสพี่สิงโตด้วยนะคะ
เซ็น เซ็นลายเซ็นอ่า
นี่นะคะ เป็นไงคะ เราได้จูบกันไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคู่นะคะ จูบสถานโลกกันไปเลยทีเดียว เชื่อว่าน่าจะทำให้หลายคนได้รู้เลยค่ะว่า การใช้จูจูเน่เนี่ยทำให้ไม่ติด ไม่ไปเลอะเปอะเปื้อนเพื่อนของเราเลย แล้วก็ได้จับมือ จับมือกับพี่คริสพี่สิงโตด้วยค่ะพี่เปิ้ล จับมือด้วย แล้วก็ถ่ายภาพ
ให้เขาทำอะไรนะ
จับมือ
เซ็นไม่พอเหรอ อ๋อ เขาอยากให้ กอดเขาหน่อยกอดเขาหน่อย
จับมือ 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 จับมือทีมงานบอกแค่จับมือค่ะพี่เปิ้ล
อาจับมือจับมือ อ๋อจับมือพอเหรอ
จับมือ จับมือ จับมือ
กอดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ด้วย
จับมือ จับมือ
อาจับมือเขาอุตส่าห์มาไกลจากประเทศจีนน่ะ เออ นะ
เอาโอเค ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ
Thank you thank
ถ่ายรูปเรียบร้อยหรือยังเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราให้ให้ยืนถ่ายรูปให้ให้ให้ยืนถ่ายรูปก่อน
อ่า อ่า นี่ Singto นี่เกิดมาไม่เคยคุกเข่าให้ใครนะฮะ ตบมันเหรอ อะไรนะอะไร
เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปแบบเซลฟี่นะคะเรียนเชิญนะคะขอเรียนเชิญคุณจูนกัสมาด้วยนะคะ
อ่ะ
อ่างั้นเราเริ่มต้นจากถ่ายผู้โชคดีก่อนนะคะบนเวทีก่อนรูปหนึ่งก่อนนะคะขยับมาด้านหน้านะคะโอเคเรียนเชิญพี่เปิ้ลด้วยนะคะเชิญเลยค่ะถ่ายรูปแรกก่อนอ่ะนะคะได้ค่ะเชิญเชิญคุณจูนด้วยค่ะโอเคพี่เปิ้ลอยู่ตรงกลางด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเคได้เลยค่ะ
พี่เป็นแค่คนใช้
พี่เป็นผู้บริหารค่ะหนึ่งกล้องกลางนะคะกล้องกลางนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่า
อ่ะอีกรูปหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเซลฟี่เซลฟี่นะคะไปด้านหลังกันนะคะเรียนเชิญช่างภาพบนเวทีด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะเทลเซลฟี่ค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
เอาอีกเหรอ
ใช่ค่ะหันหลังหันหลังให้คนดู
โอ้ย จะโชคดีอะไรขนาดนี้
นี่นะคะ
อะไรนะเอาสี่คนอ๋อเอาเฉพาะสี่คน
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะผู้ผู้ผู้ที่ได้รับลายเซ็นไปขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ อ่า นี่เอามาอีนี่เหนือนะเอามา
ขอบคุณค่ะ It's already it's ready yes thank you bye bye เอามาค่ะถ่ายเซลฟี่นะคะ
ทีนี้ขอคลิปนี้หน่อยนะแล้วกรี๊ดดังๆเลยนะเอาหนึ่งสองสามชูจูเน่
ฝากขอกล้องบนเวทีหน่อยได้ยังคะได้รูปไหมคะขอกล้องบนเวทีหน่อยทั้งสี่ท่านต้องย่อไหมคะต้องย่อนิดนึงเหรอคะหรือยังไงเอ่ยเราขออนุญาตรอสักครู่นะคะหลังจากถ่ายภาพนี้หลังจากถ่ายภาพนี้นะคะเราจะเป็นกิจกรรม exclusive ที่เราเล่นกันมาตั้ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้ที่ได้เป็น Top Spender ค่ะ และผู้โชคดีนะคะที่ซื้อครบ ห้าร้อย บาท ได้รับคูปอง หนึ่ง ใบ หนึ่ง ใบก็มีสิทธิ์นะคะ หนึ่ง สิทธิ์ด้วยกันค่ะรวมไปถึงกติกาของเรากับการกดติดตามเพจจูจูเน่นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลง Twitter หรือว่า Facebook นะคะของตัวเองนะคะ แล้วกดเป็น Public ค่ะ พร้อมกับอ่ะโบกมือโบกมือนะคะ Hashtag จูจูเน่จูบสถานโลกนะคะ แล้วก็ Hashtag จูจูเน่ X Krist Singto
เอาข้างหลังกรี๊ดหน่อยเลย
ลำดับต่อไปนะคะเราจะเรียนเชิญทั้งสี่ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เราจะประกาศรายชื่อ Top Spender นะคะ ที่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพนะคะกับทั้งสี่ท่านนะคะ ท่านแรกค่ะคุณณัฐพัชระยุ้ย